กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม Action นะครับ Action ก็ นี่ครับเดี๋ยวให้ลิงก์นี้ไว้นะครับ กดนี่นะครับสองอันนี้จะไม่ใช่นะครับ กดข้างล่างนะครับ กดฟึบ ไม่ต้องกดตรงนี้นะครับ กดออกฟึบ ตรงนี้ กดตรงนี้ครับ แล้วกดตรงดาวน์โหลดครับ กดอย่างนี้ครับ แล้วก็โชว์มีครับ ก็รอครับ ใช้เวลาไม่นานครับ แป๊บเดียว เออ เป็นโปรแกรมถาวรนะครับ เออ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ นะครับ อ่า นี่ครับพอเสร็จแล้วก็ ปิดไปได้เลยครับ แล้วก็ปิดไป อ้าวเฮีย ลืม นี่เพลงมันเยอะนะครับ นี่ครับให้คุณย่อมาอย่างนี้ครับ ปึ๊บ
ถูก ถูกแม่แม่บอกไปแล้วกูไม่เล่นแล้ว
แล้วอันนี้ครับ แล้วก็ attack ไฟล์หรือ here ก็ได้ครับ attack here มันจะแยกออกมาอย่างนี้ attack file จะเป็นไฟล์ครับ กดโอเค นี่ครับ attack file จะเป็นอย่างนี้ครับ รอแป๊บนึงครับอ่าครับ เสร็จแล้วก็ ปึ๊บ กดเข้าไปครับ กดนี่ครับ action setup ก็เป็นภาษาอังกฤษครับ กดโอเคครับ กด next กด นี่ครับ รอ สัก พักหนึ่งครับ ระหว่างรอแล้วก็ แล้วมันขึ้นมาก็ปิดไปครับ นี่ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปหน้าเดิมครับ ตรงคีย์ครับ ก๊อป ก๊อปไว้นะครับ จะกด Ctrl C ก็ได้ครับ กดก๊อปไปครับ ปิดไปเลยครับ กดเข้า Action ครับ กด yes ครับ เฮ้ย yes นะครับ เข้าไปนี้ครับ กดตรงล็อกครับ ปึ๊บ กดตรงนี้ครับ ใส่ชื่อตัวเองไปครับ ผมก็ P H U W A N A I Phuwanai ครับ คีย์ก็ copy วาง ก็กดวางไปครับ นี่ครับ ก็กดวางครับปุ๊บ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ก็กด อันนี้ครับ ปึ๊บ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่า ใช้ได้ครับ กดโอเคครับ กดปิดเลยครับ เห็นไหมครับ อ่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ละ ตามปกติ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ